นี่ค่ะ เขี่ยทากแล้วทากมันกินไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ลุ้นค่ะลุ้นหุย ป้าดป้าอ้นเห็นมันโผล่สองดอกค่ะแต่ว่าว้าว อีกดอก ดูดอกนี้ค่ะน้องสวยอีกแล้ว ลุ้นตัดขา เฮ้ยสวยจ้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าอ้นมาชวนทุกคนเดินเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีค่ะแล้วก็เห็ดผึ้งก็ไม่ค่อยมีเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะคะว่าวันนี้ป้าอ้นจะได้เห็ดอะไรติดไม้ติดมือกลับไปจะหมานเหมือนเดิมหรือเปล่าไปค่ะไปช่วยป้าอ้นหาเห็ดกันจ้า ช่วงนี้ก็ยังพอมีให้ได้ลุ้นอยู่ค่ะทุกคนดูค่ะ ยังสวยอยู่เลยค่ะ เจออีกดอก เกือบจะพิการแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังปาดได้ค่ะโอ้โหดูสิรอยทาก โอ้ยเนาะ แต่ก็ขายังแข็งๆยังพอได้เออยังพอกินได้อยู่ค่ะ โอ้ป้าอ้นต้องปาดออกเยอะเลยนะคะดอกนี้ เดี๋ยวเราไปเดินหากันต่อค่ะ หวังว่าวันนี้จะได้เห็ดผึ้งหวานเยอะนะคะ ดูท่าวันนี้เหมือนจะลุ้นขึ้นอยู่นะคะทุกคน โอ้โห ยแน่นค่ะดอกนี้โอ้โหติดรากไม้ค่ะโอ้ยดูขาสวย โอ้ยสองดอกค่ะ ตอนแรกไม่คิดว่า มันจะได้ดอกสวยๆแบบนี้นะคะ อาจเป็นเพราะว่าช่วงนี้มัน ขาดน้ำหรือเปล่าคะเดี๋ยวก็ฝนหยุดเอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้น้ำไม่เต็มที่อะค่ะมันก็เลยออกเป็นบางช่วงบางตอน ยังอ่อนๆสวยอยู่เลยจ้า ดูค่ะพี่เธอนอนแอ้งแม้งนะคะ โอ้ยตัวร้อยขามีทากด้วยออกไปเลย ฝนเพิ่งจะหยุดตกนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักมาก ใบไม้ก็เลยเปียกๆแฉะๆ ดินเลยติดมาเยอะ โอ้ ดูค่ะไม่มีหนอนเลยค่ะ ยังมีอีกดอกใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะทุกคน โอ้ย สุดยอดความอ่อน ต่างจากรอบที่แล้วที่ป้าอ้นเดินกับพี่แกนะคะ เอาว่าไปดอกตะมุตะมิก็ยังมี ตั้งตระหง่านเลยค่ะดอกนี้ โอ้ยอุ้ยเสียดาย โอ้ยยังได้อยู่จ้า นี่ หนอนไม่เยอะ วันนี้อาจจะได้เห็ดแบบพิการพิการนะคะ แต่ว่าสวยอ่อน เอ้า เห็นไหมยังมีดอกเล็กอีกดอกหนึ่ง <laughs> กำลังจะตัดทิ้งแล้วนะคะ นี่มันมีสีเหลืองหรือว่าอะไรนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ค่ะ บอกป้าอ้นว่ามันเส้นเสี้ยนดินเขาเรียกว่าเสี้ยนดินเนาะ โอ้ย อันนี้โบนิดนึงแต่ว่าดูค่ะ สวยจ้า เอาดอกลูกไปด้วย เดี๋ยวน้องจะอ้างว้างเอ้งเว้ง ไปต่อค่ะ ช่วงนี้นอกจากมองหาเห็ดยากแล้วเพราะใบไม้มันเปียกนะคะ เห็ดพิษก็ขึ้นหูขึ้นเยอะขึ้นแข่งกับเห็ดที่กินได้เยอะมากค่ะ ฉะนั้นก็ต้องดูดีๆค่ะ ต้องเพ่ง <laughs> ลุ้นต่อค่ะลุ้น ทุกคนดูดอกนี้ค่ะ ปาดปาดปาด โหย นอกจากจะเจอเห็ดแล้วก็ยังมีเสียง อุ้ยมีทากก่อน เดี๋ยวป้าอ้นขอเอาทากออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ เขี่ยทากออกแล้วทากมันกินไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ นอกจากจะ หูขายังแน่นค่ะ นอกจากจะเจอเห็ดสวยแล้วยังมีเสียงคนตัดไม้อีกนะคะ ดูค่ะ เห็ดสวยมาก แล้วก็นี่อีกฝั่งหนึ่งทากกินเกือบหมดครึ่งแล้วนะคะ โชคดีค่ะป้าอ้นมาเจอก่อน ก็มีแค่รอยเหลืองเสี้ยนดินนี่นะคะ ปาดออกค่ะ แต่หนอนยังไม่ทันเจาะ หืมหนอนยังไม่ทันเจาะ โอ้ยเนาะ โอ้ยเจาะนิดเดียว โอ้ยกินได้กินได้ ไม่เป็นปัญหานี่ มีแอบค่ะ มีแอบ โอ้ยดู โอ้เอ้ยป้าอ้นคิดว่าทาก โหดิ้นซะ ลุ้นค่ะลุ้น หุย ป้าดป้าอ้นเห็นมันโผล่สองดอกค่ะ แต่ว่า ว้าว สวย งัดค่ะงัด อย่ารอช้า ดูค่ะ ขาวจั๊วะ มีรอยเสี้ยนดินก็ปาดออกนิดเดียว อย่าอย่าปาดเยอะ เดี๋ยวไป ปาดตอนล้างที่บ้านค่ะ มีนอนแอ้งแม้งตรงนี้อีกดอก โอ้อันนี้ดินเยอะค่ะ โอ้ดูดอกนี้ค่ะเนาะสวยอีกแล้ว เดี๋ยวลุ้นลูกนี้ เดี๋ยวลุ้นลูกลุ้นดอกนี้นะคะ มันหลบใต้ขอนเอ้ยสวยค่ะ ต่ออีกดอกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องมาลุ้นตัดขาว่ามันจะบวมน้ำหรือมีหนอนหรือเปล่า อีกดอก กลุ่มนี้ได้สี่ดอกอย่างใหญ่ ลุ้นตัดขา เฮ้ยสวยจ้า เมื่อกี้พี่แกโทรมาแกบอกไอ้อ้นได้เข้าป่าเห็ดไหม เข้าจะพี่กำลังหมานอยู่เลย อุ้ยแกอยากเสียดาย <laughs> ไม่ได้มาแย่งป้าอ้นนะคะ ตอนแรกแกไม่คิดว่าป้าอ้นจะมาค่ะ ก็เลยไม่ได้นัดกันก่อน นี่ ดอกสุดท้ายของกลุ่มนี้ โอ้ย โอ้ย ดอกสุดท้าย โอ้ย ยังสวยจ้า อืม เมื่อกี้พี่แกโทรมานะคะป้าอ้นบอกว่าป้าอ้นกำลังหมานเลยค่ะ แกเลยอดใจไม่ไหวค่ะ แกอยู่บ้านไม่ติด แกบอกว่าแกกำลังขับรถมา ป้าอ้นก็เลยออกมารอพี่แกค่ะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวป้าอ้นจะเดินเข้าป่าอีกรอบพร้อมพี่แกนะคะ